พื้นที่และทวงในสวัสดีพี่บอลสวัสดีพี่กิ้งนะครับช่วงนี้เกิดเหตุการณ์ไทยทวงสองพื้นที่และทวงในห่วงเวลาใกล้เคียงกันทวงแรกก็คือทวงพื้นที่ประเทศไทยบ้านหนองจานหนองยาแก้วทวงแล้วเมื่อวานนี้อีกทวงหนึ่งก็คือทวงปราสาทตาควาย
ครับ อืม ครับ อืม อืม
จังหวัดสุรินทร์แม้จะยังไม่มีการปฏิบัติการอย่างเป็นทางการแต่นัดกันเอาไว้แล้วย้อนไปดูก่อนเมื่อวานนี้ฮาโลวีนพอดีแต่ฮาโลวีนไม่เกี่ยวข้องกับพี่วีระสมความคิดแต่ประการใดคุณวีระเนี่ยบุกไปพื้นที่บ้านหนองจานทะยานเพื่อไปทวงพื้นที่แผ่นดินไทยครับ
ครับ
แล้วก็มีการออกมาจากพื้นที่ยุติการชุมนุม
อืม
แต่ว่าการที่เข้าไปของมวลชนฝั่งไทยเนี่ยเชื่อไหมคะว่าทางฝั่งเขมรเขารู้นะเขารู้ความเป็นไปทุกอย่างเลยคุณผู้ชมแล้วภาพที่ปรากฏขึ้นคือทางฝั่งนั้นก็รวมตัวกันมาเดี๋ยวช่วงหน้าจะพามาดูค่ะว่าหลังจาก
65 ปี PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน 65 ปี PEA Smart Energy for Better Life and Sustainability.
New Isuzu V-Cross 4x4 The one and only ใหม่พวงมาลัยไฟฟ้า ใส่ให้สุดกับระบบ Professional 4x4 พร้อมมุมมองแบบ 360 องศา เพราะชีวิตต้องไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ กำเนิดจาก DNA ของ Isuzu ที่ตอบเกินทุกโจทย์การใช้ชีวิตมากกว่าครึ่งศตวรรษ New Isuzu V-Cross 4x4 The one and only หนึ่งเดียวเท่านั้น
นม UHT ตราหมี Prebio Plus DHA แม่ครับเขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี DHA
พวกเรายาดมตราถ้วยทอง
วิงเวียนศีรษะ
ยาดมตราถ้วยทอง บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะและคัดจมูกเนื่องจากหวัดยาดมตราถ้วยทองวิกเย็นสดชื่นเพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ
เนสกาแฟ Blend and Brew
อร่อย รู้แล้ว ดื่มทุกเช้า
อร่อยทุกวัน หอมกลมกล่อมเนสกาแฟ Blend and Brew อร่อย อุ่นใจ ไม่เคยเปลี่ยน
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูนินใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนินใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บจุฬาเฮิร์บ
นม UHT ตราหมี Prebio Plus DHA แม่ครับเขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี DHA
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย 3 พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย 3 พลัง ใช้ได้ทุกวัน
งานแฟร์ใหญ่ที่สุดส่งท้ายปี บ้านและสวนแฟร์ Living Festival จัดใหญ่ครบทุกโซน Explore และโซนสินค้า Outdoor ก็มี 24 ตุลาคมถึง 2 พฤศจิกายนนี้ Impact เมืองทองธานี
น้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ดีคอเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพ มีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาเรเออ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ด มีตัวยาลอราทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เกลรู้
เอนฟาโกร A+ สูตรเฉพาะที่มี MFGM เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ ชมเลือก เอนฟาโกร A+ ลาก่อนผิวลายจุด สีผิวไม่สม่ำเสมอ ด้วยวัสลีนกลูตาไฮยา Spotless Glow ผสานพลังกลูตาไฮยา และแอสตาแซนทิน 70 เท่า 2 สัปดาห์ จุดด่างดำและดูจางลงเผยผิวดูกระจ่างใส ท้าพิสูจน์
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ PR Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง กรมการขนส่งทางบก สายไฟฟ้าฟูลเลอร์ ยูโรปัง พกไปกินได้ทุกที่ ยูโรปัง อร่อยทุกที่ทุกเวลา
7:30พอดีเลยค่ะคุณผู้ชมในจุดชายแดนเมื่อวานนี้ทางฝั่งกัมพูชาค่อนข้างจะแตกตื่นเลยนะคะไม่แน่ใจว่าคิดว่าคงไม่ได้เห็นแต่อาจจะได้ยินเสียงหรือเปล่า ว่ามีการรวมตัวกันหรือไม่ก็มีการติดตามข่าวสารของไทยนะคะเพราะว่าหลายช่องในไทยก็ไลฟ์ผ่านทางช่องทางออนไลน์ค่ะเขาได้เห็นกลุ่มมวลชนของอาจารย์วีระมากันค่อนข้างมากเลยทำให้ทางฝั่งกัมพูชาเรียกระดมพลมารวมตัวกันที่ชายแดนเช่นกัน
ก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้ก็กลายเป็นคุณวีระแต่สุดท้ายแล้วทนายเดชาตบท้ายด้วยคำว่าจุกรูดูรู้เลยครับ
Signature ลงลายเซ็นแล้วว่าตัวจริงแน่นอนแ
ใช่แน่
ครับ
ต่แอบเห็นด้วยนะทำไมประเทศไทยจะต้องมีฮีโร่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการจัดการที่ดีไม่ต้องมีใครช่วยใครเลยนะเพราะว่าระบบมันจะสามารถช่วยเหลือตัวเองกันต่อไปได้ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันพี่เดชาจุกรูแต่ว่าเรื่องของการที่ถามว่าเมื่อสักครู่ทนายถามว่ารัฐทหารไม่ทำงานทำการอะไรกันหรือไงทำค่ะพี่ทำอยู่ทำต่อด้วยเท่าที่เห็นในภาพนะคือพยายามป้องกันแล้วนี่คือการทำงานส่วนหนึ่งแล้วการทำงานเชิงรุกอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเตรียมที่จะบินด่วนมาประชุม
เออ ครับ
RBC กันต่อเลยกับการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาครั้งนี้นะคะแม่ทัพภาคที่2ลุยขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาเพื่อจะมาสะสางเรื่องนี้เพิ่มเติมค่ะ